ด่วนฤดูหนาวพุ่งเป้าเข้ามาแล้วกลางเดือนนี้เริ่มชัดเจนแล้วพื้นที่ไหนจะเริ่มก่อนแต่เดี๋ยวก่อนนะมีหย่อมความกดอากาศต่ำจ่อมาอีกรอบพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวะตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงพยาชัยทาง Facebook พฤหัสบดีที่ 16 ตุลาคมในช่วงเที่ยง
ก่อนที่เราจะไปดูพื้นที่เสี่ยงฝนแอดมินขออวยพรให้ทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะครับ
วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามพื้นที่เสี่ยงฝนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึงปลายเดือนนี้ 30 ตุลาคมแนวโน้มฝนและอากาศหนาวเย็นจะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังรวมถึงแนวโน้มของการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวมาใกล้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยจะเคลื่อนตัวเข้าไทยหรือไม่และอากาศหนาวเย็นจะเป็นเช่นไรจะเลื่อนออกไปหรือจะขยับเข้ามาเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในช่วงนี้นะครับบริเวณพื้นที่ประเทศไทยก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา3วันติดตามที่แอดมินได้รายงานข่าวไปนะครับตั้งแต่ในช่วงที่ 14 15 รวมถึง 16 ตุลาคมแต่ในวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นแต่นะครับก็จะลดลงจากเมื่อวานนี้อยู่ส่วนใหญ่แล้วบริเวณพื้นที่ฝนก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ซึ่งนะครับฝนลดลงก็จริงแต่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนล่างอย่างภาคใต้จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นในวันนี้นะครับและจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ซึ่งฝนตกหนักจะเน้นบริเวณพื้นที่ฝั่งล่างและนะครับ จะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมทั้งประเทศไทยทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามันทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักรวมถึงเฝ้าระวังฝนสะสมอาจจะทำให้เกิดการไม่ราบรื่นในการเดินทางสัญจรในช่วงนี้เพราะอาจจะมีน้ำขังเกิดขึ้นนะครับการเดินทางโดยรถจักรยานยนต์ต้องสวมเสื้อกันฝนและการเดินเท้าต้องพกร่มนะครับส่วนการเดินทางโดยรถยนต์รถจักรยานยนต์ต้องเพิ่มความระวังในพื้นที่น้ำท่วมขังก็ต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวนะครับฝนหลังจากวันนี้เป็นต้นไปปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะลดลงแต่ก็ยังคงมีตกเข้ามาต่อเนื่องนะครับ 17-20 ตุลาคมหลังจากนั้น 21 ตุลาคมถึง 30 ตุลาคมปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะลดลงอีกนะครับแต่นะครับในช่วงที่ 20 ตุลาคมจะเริ่มมีลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดแน่ทิศนะครับฝนจะน้อยลงทั้งภาคเหนือภาคอีสานอากาศจะเริ่มเย็นลงลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรงขึ้นนะครับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้แต่จะมาในจังหวะของมวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกคลุมนะครับ ดังนั้นนะครับ 28-30 ตุลาคม ก็จะมีฝนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ แต่ก็จะเริ่มมีสัญญาณการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับ ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดกันต่อนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ก็มีเหตุการณ์ความเสียหายให้เกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันนะครับ เพราะในช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวน ก่อนที่จะเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ ก็มีด้านของความแปรปรวนของสภาพอากาศเกิดขึ้นให้เห็นนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่บึงบรเพ็ด จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ได้เกิดพายุงวงช้างขึ้นนะครับ ที่บริเวณพื้นที่บึงบรเพ็ด จังหวัดนครสวรรค์ คลิปภาพก็อย่างที่ท่านเห็นกันในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากพายุงวงช้างแล้วนะครับ ภาพที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ เป็นภาพของการเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้น ซึ่งเป็นน้ำป่าจากเทือกเขาพนมดงรัก อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ สำหรับผู้ที่อยู่ท้ายน้ำก็ต้องเฝ้าระวังระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ เตรียมอพยพและขนย้ายข้าวของขึ้นสู่ที่สูง ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากนั้นแล้วนะครับ สถานการณ์น้ำที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วยนะครับ ภาพเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น 15:40 น.เมื่อวานนี้ 15 ตุลาคม 2568 ได้เกิดในด้านของเรือยนต์ลากจูงล่ม กลางแม่น้ำป่าสัก ในพื้นที่เขตอำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีคนสูญหายภายในน้ำ1รายนะครับ เป็นภรรยาของผู้ขับเรือ โดยตั้งท้อง 7 เดือน ต่อมาทีมค้นหาได้พบเจอร่างของผู้สูญหาย อยู่บริเวณพื้นที่ใต้เรือนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน ส่วนภาพนี้เป็นภาพพายุงวงช้างนะครับ ที่มีคนถ่ายได้ที่บริเวณพื้นที่ตำบลวังมหากร อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ น่าจะเป็นภาพเดียวกันนะครับ ที่ถ่ายบริเวณพื้นที่บึงบรเพ็ดนครสวรรค์นะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ ส่วนภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไปนะครับ เป็นภาพของมวลน้ำจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก ทำให้เกิดน้ำท่วมขังบริเวณพื้นที่กำแพง หลังจากนั้นกำแพงอุ้มน้ำเอาไว้ไม่ไหว จึงทำให้เกิดการพังถล่มลงมานะครับ กำแพงหอพักต้านน้ำไม่ไหว เกิดการพังถล่มทับรถพังเสียหาย ที่บริเวณพื้นที่สะพาน 4 ปลวกแดงระยองเมื่อวานนี้ 15 ตุลาคม 2568 ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับในช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาว ก็มีความแปรปรวนสภาพอากาศนอกจากฝนแล้ว ฟ้าก็แรงเช่นกันนะครับ 8 ตุลาคมที่ผ่านมาสองตายาย ได้เกิดฝนตกหนักเข้าไปหลบในเถียงนา กลางท้องทุ่งนาที่บริเวณพื้นที่บ้านโนนค้อ หมู่ที่ 8 ตำบลนาทัน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับ หลังจากเกิดฝนตกก็มีฟ้าร้องและฟ้าผ่าลงมา ซึ่งนะครับตรวจสอบภายในตัวพบว่ามีโทรศัพท์มือถืออยู่1เครื่องนะครับอาจจะเป็นชนวนเหตุให้เกิดฟ้าผ่าในครั้งนี้เกิดขึ้นได้นะครับขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 16-17 ตุลาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ส่วนมากจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาและสูงสุด 30-34 องศาลมตะวันออก ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาและสูงสุด 32-35 องศาลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาและสูงสุด 33-36 องศาลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกและชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางพื้นที่ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาและสูงสุด 34-36 องศาลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละ 60 ตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศา และสูงสุด 34-37 องศาลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนร้อยละ 70 ตกหนักบางพื้นที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 33-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 60 ส่วนมากพังงา กระบี่และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 31-35 องศาลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ต่อไปจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝน จะเริ่มจาก 11 นาฬิกา 16 ตุลาคมฝนเน้นบริเวณพื้นที่ชุมพร 3.5 มิลลิเมตร บางสะพานน้อย 0.7 หลังสวน 7.4 เกาะ 2 1.2 ท่าชนะ 5.8 สุราษฎร์ธานี 3 ขนอม 5.4 นครศรีธรรมราช 4.7 ชะอวด 5.5 ตรัง 1.4 พัทลุง 1.7 บ้านคีรีวงศ์ 0.7 หาดใหญ่ 3 ปัตตานี 3.1 ยะลา 2.8 และนราธิวาส 3.7 15 นาฬิกา 16 ตุลาคมฝนเน้นบริเวณพื้นที่เชียงราย 1 ท่าขี้เหล็ก 0.5 ปัว 1.7 งาว 2.1 เชียงใหม่ 1 ขุนยวม 2.5 อมก๋อย 5 อุตรดิตถ์ 0.8 พิษณุโลก 4.3 หล่มสัก 1.1 อุ้มผาง 3.7 แม่สอด 1.6 นครสวรรค์ 1.5 ทองผาภูมิ 4 สวนผึ้ง 7.2 กรุงเทพมหานคร 1.3 บางสะพานน้อย 2 เกาะ 2 2.5 ตะกั่วป่า 5.8 สุราษฎร์ธานี 7 ภูเก็ต 4 นครศรีธรรมราช 1.6 ตรัง 8.2 หาดใหญ่ 3.2 ยะลา 5 โพธิ์ชัย 2 อุบลราชธานี 1 บ้านธาตุ 1.7 ท่าแขก 1.5 ปากเซ 1.8 และอัตตปือ 3.7 หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ